ร้าน gadgetmashow dot com ค่ะ วันนี้มารีวิว ATM ออมสินนะคะ ATM ออมสินจะเป็นออมสิน ดีไซน์รูป ATM นะคะ ด้านหลังจะมี ที่ใส่ถ่าน ดับเบิล เอ สามก้อน พอใส่ถ่านปุ๊บ มันจะ ติด ตรงนี้ค่ะ เป็นนาฬิกา เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะคะ การใช้งานก็ รหัสมันจะมีรหัสเริ่มต้นนะคะ คือ ศูนย์ สี่ ตัว เราเปลี่ยนรหัสโดยการเสียบบัตร ATM ลงไป แล้วก็กดปุ่ม password แล้วก็ กดรหัสเริ่มต้นนะคะ ศูนย์ สี่ ตัว แล้วก็ตามด้วยรหัสใหม่ ก็เปลี่ยนรหัสได้นะคะ ทีนี้การหยอดเงิน หยอดช่องด้านบนนี้นะคะ เวลาหยอดเนี่ยให้ตั้งเครื่องตั้งวางปกติแบบนี้นะคะ อย่าจับ เครื่องหงาย แล้วหยอด เพราะว่าถ้าหงายแล้วหยอดอะเหรียญมันจะตกลงไปด้านในอะค่ะ ทำให้ เอาเหรียญออกมาไม่ได้ มันจะไม่ลงไปในช่องเก็บเงิน ก็เวลาหยอด มันจะขึ้นตัวเลขมานะคะ ศูนย์ เมื่อกี้ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง มันบางทีมันก็ขึ้น ศูนย์จุดห้า ค่ะ เวลาถอนเงิน เราก็กดตัวเลข จำนวนเงินได้ไม่เกินจำนวนที่มันขึ้นนะคะ ถ้าเรากดเมื่อกี้ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็ต้องกดถอน ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้า กดถอน ศูนย์จุดห้า หรือกดหนึ่ง อะไรเงี้ย มันจะ มันจะเบิกไม่ได้ เพราะว่าจำนวนเงินเกิน หยอดไปกี่เหรียญ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันจะไม่ได้รันตามจำนวนเงินที่เราหยอดเข้าไป เนี่ยค่ะ มันนี่เหรียญที่สองก็ยังขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เวลาถอนนะคะ เสียบบัตรก่อน เหมือนเวลาเราถอน ATM เสียบบัตรปุ๊บ กดปุ่มนี้ ปุ่มถอนเงิน withdraw แล้วก็จำนวนเงิน แล้วกดปุ่มนี้เหมือนเดิม แล้วกดรหัส อันนี้คือรหัสเริ่มต้นนะคะ ศูนย์ สี่ ตัวยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วไฟก็จะขึ้น แล้วก็จะเปิดช่องข้างล่างได้ ก็ วิธีการใช้งานอย่างอื่น อย่างตั้งเวลาหรืออะไรนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆได้ ตัวนี้มีสีอยู่สามสีนะคะ มีแดง ชมพู น้ำเงิน สนใจเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์นะคะ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แกดเจ็ตมาโชว์ ดอท คอม ค่ะ